แขนอยู่กับเก่าเด้อ
แขนอยู่ซื่อๆเหยียดตรง
วิธี
เหยียดซื่อไว้
เรียนไม้ค่อนเท้าขาว
แล้วก็อยู่กับเก่า ขยับแต่ข้อมืออย่างเดียว
ขอมืออ่อนได้ขอมือขอมือ
เฮ็ดข้อมืออ่อนๆแต่ว่า
ขอมืออ่อน
หน้าแต่ว่าที่กองนะ
บ่ต้องเก่งนะเดี๋ยวเมื่อย
เออ คือไก่เว้ย
เตาะซ้ายขวาซ้ายขวา โอเค
ตรวจดูด้วยว่ากว้างกว้างได้ประมาณ แปดสิบตันเบื้องหนึ่งสี่สิบเบื้องซ้ายสี่สิบเบื้องขวาสี่สิบ
โอ้บ่สั่งกวดเด้อนี่
เรื่องของตั้มไปแล้ว
บ่ยากบ่ยาก
ยืนอยู่ซื่อๆโอเค
แขนเหยียดตื้อ
แขนเหยียดซื่อๆ
แต่มาอยู่อย่างลำพี
ซื่อๆบ่ต้องงอแขนเด้อ
ดูซ้ายขวาเท่าๆกัน
สบายดีพี่น้องใน TikTok
ลาเก็บลาคืน
อ่า
ไปสร้างใช่
วิธีการ เจาะไม้ค่อนเท้าเนาะ
โอ้ย
<laughs> ตัวนี้ โอเค
ตบมือไป
อย่าอย่ายกไปทั้งแขนนะใช้อย่างนั้น
ข้อมือข้อมือเด้อ
ขอมือเลย
แขนเดไว้กลางลำพี
แตดแตด
โอ้ เดือดจังมากเลยเว้ย
อ่า
พร้อมกันดีเนาะ ขาดไว้
โอ้ยค่ะเจ็บเลยนะ
เออ
พ่อ
งามไหม